ในหัวเราทุกคนมีนิวรอนอยู่ประมาณ 1,000 ล้าน 1 ล้านล้านโทษทีนะครับ1 ล้านล้านนิวรอน ใน1 ล้านล้านนิวรอนนั้นเนี่ย จะถูกแบ่งเป็น3ประเภท ประเภทที่1คุณใช้เพื่อความจำ พวกนักร้องศิลปินเนี่ยจะจำเก่ง จำเพลงท่านพุ่มพวงดวงจันทร์อะไรเนี่ยโอ้โหร้องเมดเล่ทีเดียว200เพลง แต่ถ้าผมขึ้นร้องเพลงเมื่อคืนนะฮะ จำไม่ได้สักเพลงต้องดูคาราโอเกะ ส่วนที่2เป็น CPU คือต้องคิดใช้ในการคิดใช้ในการ process ความจำมันก็เลยต้องลดลงไปหน่อย เพราะว่าเราต้องใช้เป็น CPU เมื่อมันทำงานหนึ่งครั้งหนึ่งตัวนี่ใช้ memory เยอะมากนะครับและส่วนที่3มันทำหน้าที่ คือสมองฝ่อ สมองฝ่อหรือที่เรารู้จักกันในนาม
อ๋อ
อัลไซเมอร์
ได้ แล้วรถอยู่ไหน
ขณะนี้ผมกำลังค้นคว้าวิจัยเรื่องเครื่องพยากรณ์อัลไซเมอร์
อ๋อ อ๋อครับครับ
บังเอิญมันเสร็จไม่ทันนะ ถ้าเสร็จทันผมจะมาวัดพวกเราทุกคน และจะพยากรณ์เลยว่าอายุเท่าไหร่จะเป็นอัลไซเมอร์ ถามว่าแล้วผมเรียนหมอที่ไหนเหมือนกับที่ตอนที่ ผมไปทำนาเนี่ยตอนนั้นโอ้โห เช็คประวัติผมเยอะบอกเอออาจารย์สุธีไม่ได้ข่าวว่าไปเรียนเกษตรที่ไหน แล้วเหตุไฉนมาทำนา ผมบอกไม่ใช่ผมไม่ได้แย่งความรู้ใครไปทำ ผมทำที่ปลูกข้าว ผมไม่ได้ผสมพันธุ์ข้าว ผมก็บอกว่าผมใช้พันธุ์ข้าวกอขอพันธุ์ข้าว หอมมะลิที่ดีที่สุดของประเทศที่คุณทำกันนั่นแหละเอามาปลูก และบังเอิญมาได้ผลดี นะครับ เพราะเราเป็นวิศวกร สิ่งที่ผมกำลังพูดคือเรื่องของบูรณาการ เห็นไหมครับถามว่าเราต้อง import อะไรเข้ามาไหมไม่ต้องไม่มีอะไรเลยปุ๋ยไม่ต้องใช้ น้ำ EM คุณก็ไปหมักไว้สิ2 อาทิตย์ก็เป็นแล้วถ้าเราใช้สำหรับ อุปโภคคือไปใช้งาน แต่ถ้าบริโภคอาจจะต้องนานหน่อย ถามว่าถ้าเราหมักพวกผลไม้อะไรต่ออะไร หมักไว้1 อาทิตย์แล้วไปกินแล้วได้ฮะ แต่มันจะกลายเป็นสาโทให้เรากินเมา แทนที่จะเป็นยา เห็นไหมครับคุณต้องดูขั้นตอนในการนั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ย เป็นประเทศที่มีทุกอย่างให้เราแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะใช้มันหรือไม่ ไปใช้มันหรือไม่แค่ไหนนะครับ เมื่อเร็วนี้ ก่อนที่จะไปผมจะพูดอีกเรื่องหนึ่ง
เก็บของประโยชน์
เมื่อเช้านะฮะระหว่างที่ผมอาบน้ำแต่งตัว ผมก็ได้เห็นโทรทัศน์ พูดถึงอิสราเอล อิสราเอลนั้นในการรบที่สงครามอ่าวหรือสงครามทะเลทราย ก็จะบินเครื่องบินที่ไม่มีคนขับขี่ เราเรียกว่า UAV ย่อจากคำว่า Unmanned Aerial Vehicle U ก็ Unmanned A ก็ Aerial แปลว่าอากาศ แล้วก็ V ก็ Vehicle แปลว่ายาน ตอนนี้เขาก็ขายไทยกำลังจะมาขายเมืองไทยลำหนึ่ง26 ล้าน เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อน ผมได้ให้คนคนหนึ่งนะครับนักศึกษาที่เป็นลูกศิษย์ทางการบิน สร้าง UAV ขึ้น ไม่มีคนขับขี่ ผมให้เขาสร้าง ถ้าสร้างไม่เสร็จก็ไม่จบปริญญาโท สร้างแล้วเสร็จบินไม่ได้ก็ไม่จบปริญญาโท สร้างแล้วเสร็จให้มันบิน
ตก
ไปแล้วไม่กลับก็ไม่จบปริญญาโทเหมือนกัน ต้องกลับ แต่ตัวนี้โชคดีหน่อยถ้าอาจารย์ไม่ต้องจ่ายเงิน ลูกศิษย์จ่ายเงิน ผมตกใจมากเลยนะ จ่ายไป 900,000 กว่าบาท ตอนแรกผมก็ห่วง ในที่สุดผมก็ถามว่าแล้ว เอาเงินที่ไหนล่ะเนี่ย ผมสร้างเวรกรรมอะไรหรือเปล่าเนี่ย จบทีเสียเงินตั้ง 900,000 กว่าบาทเกือบล้านนะ เขาบอกอาจารย์ ครับไม่เป็นไรฮะผมใช้จ่ายได้ แต่วันที่เราไปทดลองที่คลองสี่ ผมรู้ว่าเขามีเครื่องบินส่วนตัวอยู่3 ลำจอดอยู่ที่นั่น ก็ค่อยไถ่บาปหน่อย สบายใจหน่อย นั่นคือ UAV ลำแรกของประเทศไทย ขณะนี้เราได้พัฒนาไปมาก นะ เราสามารถสร้างตัวหัวใจที่เป็นระบบ control ระบบควบคุมมัน ในการควบคุมยานพวกนี้เนี่ยมันมีตัวสำคัญอยู่2ตัวคือ 1 attitude control กับ 2 position control คือควบคุมตำแหน่งตามพิกัดของ GPS Attitude Control นั้นถ้าเราเรียนฟิสิกส์ เราเรียนมาทางวิศวะเราจะรู้ว่าในการควบคุม Attitude Control นั้นมันจะต้องมี 6 degree of freedom แยกเป็น2คือ translational กับ rotational ยานหรือสิ่งของทั้งหลายเวลามันลอยอยู่ในอากาศเนี่ย มันสามารถ movement ได้อันที่หนึ่งคือ translational คือไปตามแนวธรรมดา ตัวยานมันก็จะวิ่งไปแกน x แกน y แกน z อันนี้เราเรียก translational ก็ 3 ดีกรีกันไปแล้ว อีก3ดีกรีมาจาก rotational ขณะที่มันเดินทางเนี่ยมันจะพยายามที่จะหมุนตัวมันเอง คือ roll มันหมุน 2 กระดก อาจจะโดนลมปะทะอะไรทำให้มันกระดกและ3แกว่งไกว อีก3ก็เป็น10ดีกรีครับ ท่านเชื่อไหมในการทำ attitude control สมัยก่อนนี่เราใช้อะไร เราใช้ ลูกข่าง พวกเราคงเรียนลูกข่าง ลูกข่างที่มันตั้งตัวอยู่ได้เพราะมันหมุน มันก็ตั้งของมันได้แต่เมื่อไหร่การหมุนไม่ได้ระดับอันหนึ่งมันก็จะ ลดลงมา เพราะฉะนั้นในการทำ attitude control ตรงนี้ปัจจุบันนี้ได้พัฒนา จาก mechanical gyro ซึ่งเป็นลูกข่างปัจจุบันก็ยังมีใช้นะครับ จรวด Sidewinder ของกองทัพอากาศที่ยิงระหว่างอากาศสู่อากาศเนี่ยคือยิงเครื่องบินลำข้างหน้าหรืออากาศสู่พื้น ก็มีตัว mechanical gyro ที่เป็นลูกข่างติดอยู่ที่ปลายปีก ขณะที่มันผ่านอากาศไอ้ gyro ตัวนี้จะหมุนติ้วเลยนะครับแล้วก็จะ stabilize ไม่ให้ ไอ้ตัวดาวตัวจรวดนี้นะครับมันแกว่งหรือว่ามันผิดเป้าหมาย ต่อมาก็พัฒนาเป็น electrical gyro ใช้ gyro ไฟฟ้า และในที่สุดก็มาพัฒนาเป็น laser gyro แต่ตัวมันก็ยังใหญ่ แต่ UAV Attitude Control เราใช้ชิปเล็กๆขนาด2มิลคูณ2มิลคูณ2มิล2มิลลิเมตร คูณ2มิลลิเมตรคูณ2มิลลิเมตรนิดเดียว ควบคุมเครื่องบินลำใหญ่ๆได้ เห็นไหมฮะเทคโนโลยีที่มันก้าวไกลไปเนี่ย เราอยู่เมืองไทยผมอยู่เมืองไทยผมทำชิปตัวนี้ไม่ได้เราสั่งได้ หัวใจของมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ครับ อยู่ที่ตัวซอฟต์แวร์ เรื่องซอฟต์แวร์นั้นน่ะ มันมี Open Source อยู่ Source Code ทั้งหลายคุณเปิดเข้าไปได้ไปทำไปดู สรุปง่ายๆว่าเราทำเสร็จแล้วครับ ไทย made แล้วก็ made in Thailand ส่วน GPS ก็ชิปมันเล็กนิดเดียว GPS ที่วัดพิกัดตำแหน่ง ดังนั้นยานเฮลิคอปเตอร์ที่เราทำก็ดียาน เราเรียกว่าไอ้พวกยานบินนะลักษณะมันเหมือนยานบิน มันสามารถบินขึ้นลงแนวดิ่งได้โปรแกรมให้มันบินไป60กิโลเมตรและบินกลับได้บินสูงบินต่ำเรามีจอมอนิเตอร์2จอจอหนึ่งนั้นเรามอนิเตอร์มีแผนที่ดิจิตอลที่เราสามารถรู้ว่า ไอ้ยานตัวนี้เนี่ยมันอยู่ณตำแหน่งไหนมันจะรายงานทุกวินาที1วินาทีก็กิ๊กหนึ่ง มันก็เคลื่อนไปทีหนึ่ง ส่วนอีกจอหนึ่งเราติดกล้องไปนะครับ กล้องนั้นก็จะส่งภาพมาให้เราอย่างชัดเจน ตอนน้ำท่วมเรายังไปถ่ายน้ำท่วมให้ เขาบินนาทีละ1 บาท 60 นาทีก็60 บาท เฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินชั่วโมงละไม่ใช่60 บาท อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ผมได้นำเสนอให้เอาเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ ให้หลวงใช้ฟรี ไปดูช้างที่ถูกนั่งยาง จำได้ไหมครับ สิ่งที่ผมพูดไม่เกี่ยวผมเลยไม่ใช่เป็นเรื่องของผมด้วยซ้ำไปนะ แต่เราอยู่ในแผ่นดินนี้เราเป็นหนี้แผ่นดินเยอะเหลือเกิน ทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะครับ ลำนี้ถ้าคุณมีสักหนึ่งลำคุณรวยแล้ว Google ติดต่อมาที่ผมบอก ขอซื้อได้ไหมผมถามว่าไปทำอะไรเขาบอกว่าผมจะขอไปถ่ายรูปแหล่งท่องเที่ยว หลายคนคงเห็น Google Earth ปกติแล้วเวลาเราถ่ายภาพจากดาวเทียมลงมายังพื้นโลกกดชัตเตอร์ทีนึงคุณก็ควักกระเป๋า100,000 บาทต่อหนึ่งภาพ อันนี้บังเอิญมันเป็นไทยเมค มีหลายคนถามผมว่าแล้วลงทุนไปเท่าไหร่หนึ่งลำนี้ผมว่าก็ประมาณสักเท่าไหร่ ไอ้ตัวนี้ 40,000 กว่าไอ้ตัว control ตัวนี้ ตรงนั้นอีกรวมๆแล้วก็คงสักไม่กี่แสน แต่ผมก็บอกว่าถ้าเราซื้อต่างประเทศ26 ล้านช่วยซื้อของผมสัก10 ล้านได้ไหม ผมจะได้เอาเงินไปทำเป็นทุนการศึกษาให้นักศึกษาได้เรียนบ้าง เพราะสมัยก่อน สมัยที่ผมอยู่พระนครเหนือบางที หรืออยู่ที่ไหนก็ตามนะฮะเมื่อก่อนนี้ เราต้องซื้อมาม่าไว้เลี้ยงเด็ก นึกออกไหมฮะ ซื้อเป็นลังแล้วก็คุณอยากกินไปเลย นะ ยังไงให้เขาได้กินดีมันจะได้สัก10 ล้านก็จะดี ตอนนี้นะฮะมันก็สามารถบินได้ ถ้าใครที่สนใจเนี่ย ทุกครั้งที่มีการอบรมผมก็จะ มีการไปแจกเฮลิคอปเตอร์นี้ 25 เครื่องทุกที่ที่ผมไป ตอนนี้ผมต้องอบรมทั่วประเทศ ที่ละ 25 ใน 25 ตัวนั้นจะมี simulator ให้ด้วย อบรมวันแรกแล้วก็ให้เขาใช้ simulator ก่อน จะไม่แจกเฮลิคอปเตอร์ กลับไปบ้านไปทดลองจนชำนาญพรุ่งนี้เช้ามาแสดงให้เห็นว่าเครื่องเฮลิคอปเตอร์ถ้าจะให้ไปจะไม่พัง ฝึกเฮลิคอปเตอร์กันทั้งคืน พอรุ่งเช้าก็มาแสดงหน้าห้องอีกเนี่ย ถ้าได้ก็มารับไปเลยเฮลิคอปเตอร์ฟรี นะ ตอนนี้ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีบอกว่าเดือน ประมาณมิถุนายนนะขอให้ผมไปจัดงานใหญ่ ขอให้ไปถ่ายรูปพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งจังหวัด เห็นไหมครับ อันนี้คือความพอเพียง ผมทำงานถวายพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านมีโจทย์ โจทย์เกิดจากอะไร โจทย์ภาษาอังกฤษเรียกว่า problem อย่าสับสนที่เราเรียนเนี่ยเรียนยากนี่เพราะมันสับสนเรื่องภาษา โจทย์เกิดจากอะไรเกิดจากคำถาม หรือปัญหาหลายๆปัญหามาประมวลกันตั้งเป็นโจทย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเวลาให้โจทย์ท่านให้บรรทัดเดียวประโยคเดียว แต่พอไปตีความมาแล้วมีหลายหน้ากระดาษนึกออกไหม เพราะเราต้องไปจำแนกแยกแยะออกมาอีก ในวันที่ 16 ปี 2516 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งให้ผมเข้าเฝ้า ท่านบอกว่า ท่านมีวิทยุ เล็กๆเคยเห็นใช่ไหมฮะที่ตำรวจใช้ หรือเดี๋ยวนี้เอกชนก็ใช้มดดำมดแดงอะไรนะ กด พูด ท่านก็รับสั่งว่า ถ้าเครื่องนี้สามารถติดต่อทีเดียวถึงจาก วังสวนจิตไปวัง ภูพิงราชนิเวศได้ก็จะเป็นการดี จบโจทย์ จบแล้วนะครับ